ครับขณะนี้ ผมพาท่านผู้ชมมติชนออนไลน์นะครับ เพจ Facebook มติชนออนไลน์มาดูบรรยากาศที่หน้า สถานทูตกัมพูชานะครับประจำประเทศไทยนะครับบริเวณถนนประชาอุทิศนะฮะ ก็มีการนัดนะครับชุมนุมกันของภาคประชาชนนะครับมีการนัดชุมนุมกันของนักกิจกรรมทางการเมืองนะครับแล้วก็ประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับ หลังจากเกิดกรณีเหตุการณ์การ ลักพาตัวนะครับการอุ้มหายนักกิจกรรมการเมืองแล้วก็ผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทยนะครับที่กรุงพนมเปญนะครับเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ครับก็วันที่ 8 นะครับมิถุนายนนะครับ เป็นเวลา หลายวันแล้วนะครับก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้ลี้ภัยชาวทางการเมืองของไทยนะครับว่ามีชะตากรรมเป็นอย่างไรนะครับ นักกิจกรรมทางการเมืองหลายคนนะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะครับก็เลยมีการนัดรวมตัวกันนะครับที่บริเวณถนน ประชาอุทิศนะครับหน้าสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับมีการ ชูป้ายนะครับชูป้ายแสดงสัญลักษณ์นะครับ เรียกร้องความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ขอให้ติดตามนะครับ ติดตามนะครับ การอุ้มหายนักกิจกรรมทางการเมืองของไทยนะครับ มี บรรยากาศให้ดูนะครับก็มีประชาชนนะครับประมาณ100 คนนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ มีการเนี่ยฮะชูป้ายนะครับป้ายเขียนว่าหยุดคุกคามผู้ลี้ภัยไทยนะครับมีการเขียนป้ายว่าไม่ได้ถามหาความเห็นใจแต่ถามหาความเป็นมนุษย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับบริเวณ หน้าสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับก็มีสื่อมวลชนหลายคนนะครับหลายสำนักมาเหมือนกันนะครับมี สำนักข่าวต่างประเทศมาด้วยนะครับ ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ ทางNGO นะครับองค์กร NGO ได้มีการล่ารายชื่อแล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องนะครับ ให้มีการ ให้เรียกร้องให้ทางกัมพูชาเนี่ยนะครับช่วยติดตามตรวจสอบนะครับกรณีการลักพาตัวในวันเฉลิมนะครับแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ของสถานทูตเนี่ยไม่ได้ออกมารับหนังสือนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ทำการประสานงานให้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงกลับมาว่า ไม่ขอรับหนังสือนะครับขอให้ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ
ระหว่างประเทศนะครับไทยกับกัมพูชาไทยกับลาวเนี่ยนะครับ มี ความสมรู้ร่วมคิดอะไรกันหรือเปล่านะครับ มัน
เดี๋ยวเราลองไปฟังความเห็นของหนึ่งในแกนนำแล้วกันนะครับว่าวันนี้เขามาทำอะไรกัน
ในอาเซียนมันก็คือแนบแน่นคือเป็นปึกแผ่นมากกว่าระหว่างหลักการคุณค่าสากลอื่นหรือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในภูมิภาค
อาจจะแนบแน่นในแบบที่ไม่ดี
คุณโชติศักดิ์คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะการอุ้มหายไปตอนกลางวันอย่างเงี้ยคือผู้ที่ทำได้ต้องเป็นผู้มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนระดับ รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย
คือคนที่ทำเนี่ยผม คงบอกไม่ได้ว่าคนที่ทำเนี่ยต้องเป็นใครอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากให้สังเกตดูท่าทีของรัฐแต่ละประเทศนะครับเอาตั้งแต่ผบ.ตร.ของกัมพูชาเนี่ยมีท่าทียังไงให้สัมภาษณ์สื่อยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้า ไม่เกี่ยวกับรัฐเลยนะครับ ความกระตือรือร้นมันจะต่างกันหรือเปล่านะครับ ผมฟังสัมภาษณ์ของ โฆษกกระทรวงต่างประเทศไทยเนี่ยนะครับ บอกว่ายังไม่ได้รับการประสานงานกับทางการกัมพูชานะครับคำถามที่ผมอยากจะถามมากๆก็คือว่า คุณวันเฉลิมเนี่ยเป็นประชาชนคนไทยนะครับ ตอนนี้มีข่าวออกมามีหลักฐานว่า ถูกอุ้มนะครับ รัฐบาลโดยกระทรวงต่างประเทศถูกอุ้มในต่างประเทศนะครับก็เป็นความรับผิดเป็น เขาเรียกอะไรอยู่ในขอบเขตของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยคำถามคือว่าจะต้องรอให้คนประสานงานเหรอนะครับ ทำไมไม่ทำงานเชิงรุกนะครับอันนี้ก็น่าสนใจว่าทำไมหน่วยงานรัฐเนี่ย แทนที่จะกระตือรือร้นทั้งไทยทั้งกัมพูชานะครับแทนที่กระตือรือร้นเนี่ยกลับกลายเป็น จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ก็ไม่กระตือรือร้นเท่าที่ควรนะครับอันนี้เป็นเพราะอะไรนะครับก็คือผมไม่สามารถฟันธงได้ว่า จากที่ถามมาเนี่ย มันใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ว่าผมขอให้สังเกตท่าทีของหน่วยงานรัฐต่างๆแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับทางหนึ่งในแกนนำนะครับคุณโชติศักดิ์นะครับก็ ตั้งคำถามนะครับว่า กรณีการหายตัวไปเนี่ยนะครับขอให้สังเกตท่าทีของทางการของทางกัมพูชาแล้วก็ทางไทยนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจหมายความว่ายัง น่าจะถูกตั้งข้อสงถามอีกเยอะนะครับตั้งแต่อีกเยอะ อันนี้ก็คือประชาชนนะครับที่เริ่มทยอยกันมานะครับชูป้ายนะครับ ที่บริเวณหน้าสถานทูตนะครับ มีทั้งเขียนว่า where is นะครับวันเฉลิมนะครับ เนี่ยครับ ขณะนี้ก็มีการแจกป้ายนะครับ มีการ นะครับ แจกป้ายเพื่อชูบริเวณหน้าสถานทูตเขียนว่าอุ้มเขาทำไมนะครับ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์เหตุผลที่มาชูป้ายวันนี้ได้ไหมครับ
ครับ ทางฟิวนะครับ ไม่สามารถที่จะนิ่งเฉยต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ยิ่งเรารู้ว่าปัญหามันมาจากทางการเมืองแล้วด้วยเนี่ยเรานิ่งเฉยไม่ได้ เราต้องหยุดผลิตซ้ำความกลัว เราออกมาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและกัมพูชา แสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ หาผู้กระทำผิดมาลงโทษ แล้วก็หามาตรการใดๆก็แล้วแต่ที่ป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
นี่คือ เหตุผลนะครับของหนึ่งในผู้ที่มาชูป้ายนะครับว่าเหตุที่จำเป็นต้องมาชูแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้อยากไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ โอเคครับตอนนี้น่าจะมีการชูยืนต่อๆกันหลายคนครับ โอเคครับนี่คือบรรยากาศนะครับเบื้องต้นที่มติชนออนไลน์ก็พยายามนะครับพาผู้อ่านมาดูบรรยากาศความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับส่วนความคืบหน้านะครับเหตุการณ์ จะเป็นอย่างไรก็ ไว้โอกาสหน้าทางมติชนจะ ติดตามนะครับแล้วก็ รายงานสถานการณ์ให้ทราบครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ